สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลิปเพื่อสุขภาพที่ดีไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายหรือว่าสุขภาพเกี่ยวกับในส่วนของผิวพรรณนะคะ วันนี้นะจะจะ นำเพื่อนๆนะคะมาชมคลิปที่นาจาไป ชมที่สวนหลังบ้านนะคะ เห็นว่านหางจระเข้คุณแฟนนะคะ ขึ้นแบบก้านใหญ่มากเลยค่ะ ก่อนจะเข้างานวันนี้ก็เลยจะมา ไลฟ์สดนะคะ เกี่ยวกับการล้างการตัดชิ้นแล้วก็ การเตรียม ว่านหางจระเข้นะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นยามที่เราต้องการดื่ม หรือยามที่เราต้องการจะเอามา บำรุงผิวพรรณแบบนี้นะคะ เราก็จะหยิบได้ง่ายๆจากตู้เย็นเลยนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้คือว่านหางจระเข้นะคะ จากสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ชิ้นเล็กนะคะ ดูค่ะ บิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้มเลยนะคะ ใหญ่มากค่ะ มาดูความกว้างเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ โอ้ ความกว้างอยู่ที่สามนิ้วเกือบครึ่งเลยนะคะ ความยาวค่ะ ความยาวสิบแปดนิ้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีตัดก่อนนะคะอ่าเพื่อนๆจะเห็นหน้าในส่วนนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่ ยางของว่านหางจระเข้จะซึมออกมานะคะ วันนี้นะจ๊ะก็เตรียมภาชนะแบบ สำหรับงานนี้โดยตรงนะคะ พร้อมค่ะ พร้อม โอเคค่ะ เราจะมาหั่นกันก่อนนะคะ เนี่ย ส่วนนี้นะจ๊ะจะหั่นประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ตัดประมาณนิ้วครึ่งค่ะ หนึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆลงไปในน้ำนี่แหละค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ทำเองใช้เองทานเอง <laughs> ก็จะแบบนี้นะคะ ถามว่าทำไมเราถึงหั่นในแนวขวางนะคะ เพราะว่า ท่อน้ำยางของว่านหางจระเข้เนี่ยนะคะ ก็จะเดินเส้นยาวตรงนี้นะคะ มันก็จะทำให้ ท่อน้ำยางเนี่ยน้ำยางไหลออกมาได้สะดวกนะคะ เราก็จะทำความสะอาดได้ดี อ่ะชิ้นที่สองเสียดายมากเลยตรงนี้แต่อยากตัดให้มันสวยๆนะคะ เยอะค่ะในสวนแฟนน่ะ นี่ หั่นลงไปเลย เดี๋ยวเราจะลอกเปลือกกันนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาปอกเปลือกนะคะ ขณะที่เราปอกเปลือกเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนเนาะ จะมองเห็นชัดหรือเปล่าเนี่ย อ่า มองเห็นหรือเปล่าคะ มันจะมีเป็นท่อๆนะคะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า มองเห็นชัดไหมคะ ที่มันเป็นท่อๆนี่คือท่อน้ำยางของว่านหางจระเข้นะคะ น้ำยางก็จะซึมออกมุมนี้และมุมด้านที่เราตัดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนาจาจะ พาปอกว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้เป็นภาชนะทิ้งเปลือก <laughs> ขั้นแรกมองเห็นไหมคะ ก็ปลอกทั่วไปนี่แหละค่ะ เอาเปลือกนอกมันออกเนาะ ตัดไปส่วนน้ำก่อนเลย มองให้ชัดเจนนะคะ พยายามที่จะไม่ให้มีเปลือกเขียวๆติดเลยนะอาจารย์อ่ะ นี่ค่ะ ทำเองก็แบบเลือกที่จะ ทำสะอาดสะอาด ดูนะคะ น้ำยางเยอะมากเลยค่ะ หยดติ๋งๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พอได้เสร็จแล้วเราเอาใส่กระมังเดิมไว้ก่อนนะคะ นาจาก็จะเปลี่ยนกระมังไปเรื่อยค่ะ วันนี้เตรียมน้ำไว้สามน้ำนะคะ แต่ว่าขั้นตอนการล้างจริงๆ ถ้าเราเร่งด่วน ถ้าเราต้องการทำสะอาดจริงๆ แล้วก็เอาไปล้าง น้ำเกลืออีกทีนึงนะคะ ก็ไม่ใช่น้ำเกลือหรอก เอาไปซาวเกลือเนาะ แต่ว่าไลฟ์นี้นะคะ นาจาจะเป็นลักษณะการปลอก แล้วก็การหั่นเตรียมเพื่อที่จะ เอาไว้ทานกันในครอบครัวนะคะ คลิปน่าจะยาวอยู่นะ ว่านหางจระเข้เยอะ <laughs> ตัดมาแค่สอง สอง เขาเรียกอะไร สองก้านเองนะคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ วันนั้นแฟนก็ชำให้เพื่อน ให้เพื่อนสาวที่มาจากไทยนะคะ ก็เลยคุยกับแฟนอยู่ อุ้ยพันธุ์ว่านหางจระเข้คุณเนี่ยมันเป็นพันธุ์ที่ พันธุ์ใหญ่เนาะ พันธุ์ที่ตลาดต้องการเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราขยายพันธุ์ดีไหม ก็เลยคุยกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ อย่างนี้เลยค่ะแม่บ้านต่างแดนเนาะ มาเป็นมาดามอยู่ต่างประเทศค่ะพี่น้องคะกะจังซี่ล่ะบ่ได้ไปเฮ็ดงานตีมื้อนี้ดีเจนาจ๋าวะตี เขายามมื้อคืนก็หากินกลางคืนตัว อาทิตย์นี้นั่น เป็นผู้หญิงกลางคืนค่ะ เข้างานสี่ทุ่มนะคะ นอนตื่นบ่ายโมงก็เลยหาแนวเฮ็ด สามีว่าเธอเฮ็ดอีหยังเธอไปหาหลับหานอนมื้อแลงเธอสิไปเฮ็ดงานเด้นี่พะนะ ว้ายยามอยากนอนฉันก็สินอนละแม่สันดอก ยามบ่อยากนอนสิมาคุ้มให้ฉันไปนอนจังใดสันดอก เธอก็ยังไปอยู่ตะกับนกเธอนั่นเด้เธอก็มีความสุขแบบนั้น ฉันก็มีความสุขแบบนี้เลยว่าสันดอก แต่เขาก็ห่วงใยเราอะเนาะก็เข้าใจอยู่หรอก เกือบเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากอ่า ปอกเปลือกเสร็จนะคะ ปอกเปลือกแล้วพี่น้องคะน่าจากกสิภาพพี่น้องมาหั่น เตรียมไว้เด้มื้อนี้เตรียมใส่กล่องไว้แบบเรียบร้อยเลยเด้เอาถึงขั้นตอนใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะกินโชว์ดีไหม <laughs> อ่าสรรพคุณของว่านหางจระเข้นี่พี่น้องคะสรรพคุณหลายเด้ เทั้งเรื่องของผิวพรรณน้ำมาพอกหน้าผสมวาสลีนก็ได้เนาะ ผสมกับในส่วนของน้ำบักนาวก็ดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะจากะ พยายามว่าสิใส่สมุนไพรในครัวนี่แหละมา ดูแลสุขภาพตนเองก่อนที่มันจะสายเกินแก้ <laughs> เหตุงานหนักนะคะกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้นอนเพราะเราทำกะกลางคืนเนาะ ก็เลยว่าเออดูแลสุขภาพเจ้าของเนี่ยก็ดีเนาะ ในเมื่อหางจระเข้เราก็มีสดๆน่ะ ปกติไป ย่อนตู้ต่างๆอยู่โรงงานนี่ก็โอ้แพงอยู่เด้ขวดหนึ่ง ก็เลยว่าเฮ็ดกินสดๆก็ได้ตัวสะดอกว่า ถ้าสมมุติว่านะคะผู้ลางคนก็อาจสิ เอาใบเตยมาต้มนะคะพี่น้องคะ เหือมาปั่นแล้วก็กรองเอาแตะน้ำแล้วมาต้ม ล้างว่านหางจระเข้ซับเป็นท่อนๆที่คุณแบบแบบไหนที่คุณชอบนะคะ ก็เอาไปผสมกันแบบนี้ทาน แต่สำหรับน้าจ๋าง่ายเด้ น่าจะว่าสิเฮ็ดเอ่อเป็นบุญไหมคะพี่น้องคะเฮ็ดไว้ กับบ่เฮ็ดไว้ดอกมืออยากมือว่างก็เฮ็ดกินไปเนาะ พี่น้องแนมเห็นน่าจะปอกบ่นี้ <laughs> น่าจะว่ามุมมันไก่กล่องไปนะคะ อ่าประมาณนี้เนาะ นี่คือการปอกว่านหางจระเข้นะคะ ข้าเว้าเฮ็ดไปกะ จักว่าพี่น้องแนมเห็นบ่เห็นเนาะอืม เห็นอยู่ละว่านี่ ส่วนปลายมันนี่ก็เนื้อบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าส่วนต้นๆมันนี่อู้ แต่พันใหญ่ช่วงปลายยังไงก็แบบมีเนื้อเยอะอยู่นะ เฮ็ดเท่านี้ละสองตายายลูกชายก็สิคุ้มให้กินอยู่ เฮ็ดไว้หมดแล้วก็ตัดมาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะเทื่อละสองก้านสามก้านไป ยามอยู่บ้านซื่อๆคันยามมันกะ <coughs> แบ่งส่วนหนึ่งเครื่องปั่นก็มีนะคะพี่น้องค่ะ เอาเครื่องปั่นมาปั่นให้มันเป็นเจลหลังจากเขาล้างยางออกหมดแล้วนะ ยามนั้นก็เอามาผสมน้ำผึ้งผสมบักนาวหรือว่าสิเห็นเขาผสมกับวัสลีนนะคะวิธีใส่เขานั่น วัสลีนหนึ่งช้อนจังสี่นะคะพี่น้องขากะหวานหางจระเข้จักสองซ้อนแป้งสัน พอกนาบัดนี้ เขาก็ว่าแบบลักษณะว่าอ่อนเยาว์ได้ถอยหลังไปเป็นสิบปีเลยนะ <laughs> ลองเห็นเบิ่งเด้อพี่น้องขา เดี๋ยวน่าจะมีเวลาน่าจะสิ เฮ็ดคลิป <coughs> มาเอิ่นพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันอยู่ เป็นสักขีพยานน้ำกัน <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือชิ้นสุดท้ายเนาะสำหรับการ ปอก ปอกปอกเปลือกนะคะหวานหางจระเข้ค่ะพี่น้องคะสะอาดสวยนะคะ นั่นพี่น้องเห็นบ่ สีน้ำมันสิเป็นสีเหลืองเด้บัดนี้ ความลื่นยังมีอยู่เยอะนะคะยางยังมีอยู่มากค่ะ เอ่อท่อน้ำยางมันสิออกมาด้านหน้าตัดเนี่ยนะคะพี่น้องขาข้างเทิงมันบ่ใครออกมาดอกค่ะฉะนั้นเวลาน่าจะหั่นน่าจะสิหั่นแบบนี้โดยใส่หั่นบนมือนี่ล่ะเนาะ สิหั่นบางอีกเทื่อนึงได้บัดนี้ เลื่อนมุมจักหน่อยก่อน <laughs> จะหั่นบางๆทีเนี้ยโอ้ยนั่งโซฟากับโต๊ะกับว่างไกลกันโพด หั่นแบบนี้นะคะพี่น้องขา เวลาน่าจะกินอันนี้เฮากินกันในครอบครัวเองเนาะ อันนี้ก็สิหั่นใส่พี่ได้ป่ะเนี่ย หั่นบางๆเพื่อที่จะให้ยางออกแล้วก็จะไปล้างนะคะกินแบบนี้เลยเด้ กินแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ยามเฮาล้างทำความสะอาดแล้วคุณบอกว่าเป็นอย่างน่าจะจังบ่ใส่เขียงตี น่าจะว่าแบบนี้มันสะดวกแล้วอีกอย่างหนึ่งกะเขียงเฮากะบ่แม่นเขียงเฉพาะบ่แม่นเขียงใหม่เนาะ เฮาหั่นหมูหั่นพืชหั่นผักหลายๆชนิดแล้วน่าจะว่าแบบนี้คือสิสะดวกกิน <laughs> สำบายใจในการกินของตนเองค่ะ <laughs> กินแล้วบ่คิดจังซี่นะ มันก็สินัวกว่าเก่าเนาะคันกินบ่คิดเนาะ <laughs> น่าจะสิเฮ็ดเป็นแบบนี้เลยเด้ หลายๆท่านเขาก็เฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เอาไปล้างสะอาดสะอาดแล้วก็กินนะคะพี่น้องคะแต่ว่าในระบบของกระเพาะแต่ละคนก็บ่คือกัน สำคัญที่สุดเฮ็ดเองกินเองก็อยากเอายางออกหมดแล้วอุ้ยจะแม่นงามนะคะพี่น้องคะอ่อนซ้อนหลายเนาะเบิ่งแน่ เอ้ย ผู้บ่าวน่าจะจังได๋ปลูกว่านหางแขได้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้ง เด้งดีแท้เนาะพี่น้องคะ นี่ตัวเพลงเขาว่า ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่ <laughs> อุ้ยคิดฮอดบ้านเด้ขันฟังจังสิ คิดถึงบ้านคิดถึงเด็กนักเรียนของนาจาด้วยนะคะเวลามีการแสดงเด็กหน่อยก็สิเปิดเพลงเต้นม่วนกุ๊บกับกันเลยทีเดียวนะคะงานแสดงโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวให้ไวรัสโคโรนาผ่านก่อน สิกลับไปตะล่อนทั่ว แถวบ้านให้แบบครบวงจรอยู่ <laughs> ครบครบ อันนี้ที่จริงเขาเอาไป ต้มผสมกับน้ำใบเตยก็ได้ได้พี่น้องคะแล้วบัดนี้ยามสิกินกะ ในในในส่วนของน้าจาได้นี่ ยามสิกินก็เฮ็ดคือเฮาชงชานี่แหม อ่าเอาน้ำร้อนละลายน้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งใส่น้ำบักนาวจักหน่อยสินะ บัดนี้ก็เติมอะโลเวล่าของเฮาลงไป อันนี้คือลักษณะของอะโลเวล่าที่เราถ้าเราเคี่ยวให้สุกแล้วนะคะ อันที่นาจาทำอยู่นี่คือขั้นตอนของการปลอกอะโลเวล่าแล้วก็การหั่นชิ้นเพื่อที่จะกำจัดยางของอะโลเวล่าให้แบบ ออกมาสะอาดเผื่อบางคนที่ อยากรักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะคนที่เป็นแผลในกระเพาะนะคะ กับบ่มียางเข้าไปเจือปนมันก็เฮ็ดให้แบบ กินสะดวกกว่าเนาะ แบบนั้นนะคะ ใกล้แล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้บ่มีเวียกยามมัน ยามว่างๆก็จังเบิ่งเด้อ <laughs> ผู้ลางคนโอ้ยตัดหางแขซะมีซื่อๆก็มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพะนะเอาความสุข <laughs> อดสาเบิ่งกันไปความสุขของอันเพื่อนๆใน การแชร์ชีวิตนะคะมาดามมอลตาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนั้นไปย่างสวนก็ไปได้บักนาวมา บักนาวก็สิบักนาวปักช่ำนี่ล่ะนั่นจ้ะว่าเพราะว่ามันหักบ่ค่อยหลายเขาเฮ็ดใส่กระถางไว้ ก็ซื้อกระถางใหญ่มากระถางหนึ่ง ก็สิมาลงล่ะค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อดสะแงงกินข้าต่างขิงอดสะแงงกินลิงต่างกระต่าย อดสะเบิ่งคลิปหน้าจ่าผู้ขี่ให้ซ้ำพ่อคลิปผู้เพิ่นงามสั่นแล้วพี่น้องเอ่ย <laughs> อู้ยคิดฮอดสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ อำเภอสตึกเด้ คิดฮอดหลายๆสถานีเด้พี่น้องค่ะกลับบ้านนี่สิมีสถานีวิทยุใดสิให้น้าจ่าไปนั่งเป็นดีเจจักสามสิบนาทีบ่น้อ สถานีใดยังอยู่แน่นอนตอนนี้ ด้วยในส่วนของเรื่องของ การเมืองเรื่องของอีหยังต่างๆนะคะพี่น้องคะการเฮ็ดสถานีวิทยุถ้า บางที่ก็ ยากอยู่เด้ ขนาดสถานีเก่าๆก็ โดนปิดโตไปก็หลายอยู่ จักสิวางใดเนาะ คนตกงานก็หลายอยู่เด้ <laughs> โอเคชิ้นสุดท้ายค่ะ แบบนี้นะคะพี่น้องขาแล้วเลยเด่น ง่ายบ่นะจ๊ะเฮ็ดนี่ เป็นตะท้องเปื่อยบ่ ทีนี้เราก็จะมาซาวนะคะ ขอเลื่อนอันนี้มาก่อน ตอดไปตอดมากก็เลยสิตกอันโซฟาละล่ะ ที่จริงเขาจะล้างพวกน้ำเกลือซาวให้ดีนะคะถ้าเขาสิไปต้มนะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าของน้าจาน้าจาบ่ได้ต้มดอก อ่าบัดนี้น้าจ๋าสิไปเอาแนวมากรองได้บัดนี้ แป๊บหนึ่งค่ะ มาแล้วค่ะ พร้อมภาชนะกรองนะคะ อุปกรณ์ทำสปาเกตตีคุณสามีค่ะ นี่เลยค่ะน่าจะเศร้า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  เทลงไปค่ะ อุ้ยเลิศหรูอลังการค่ะนี่สวยใสมากเลยค่ะ Very nice. Did you see this? Very very nice. Nice and clean นะคะ ดูค่ะ แต่ว่า ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ถึงจะ nice and clean ยังไงนะคะ salt ค่ะ เราจะใช้ salt นะคะในการ clean clean ด้วย salt แล้วก็ you are you are put put salt in here, mix, and you are clean by water again for remove about smell and uh, gel, plenty plenty gel in here. แบบนี้นะคะเราก็จะใช้เกลือนะคะล้างออกค่ะ เกลือซาวเนาะแล้วทีนี้เราก็จะใช้น้ำเปล่าล้างนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่แพ็คไว้เลย นี่ค่ะน้ำเปล่าของเราน่าจะพอเนาะ Good girl <laughs> ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวน่าจะไปเปิดน้ำล้างออกดีๆก่อนค่ะ เราจะล้าง อ่า ล้างเกลือออกให้สะอาดนะคะ เรียบร้อยค่ะ อ่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นาจะไปล้างที่ครัวมานะคะ เมื่อสักครู่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาเก็บใส่ภาชนะค่ะ แบบนี้ นะคะ แต่ถ้าคุณมีถุงซิปล็อกคุณก็ใช้ถุงซิปล็อกได้เนาะ นาจะว่าน่าจะใช้ตัวดำนี้ได้นะเนี่ย จะโชว์หน่อยค่ะ ว้าว สวยใสค่ะ อะโรเวล่านะคะอันนี้เก็บไว้ได้เลย นี่ค่ะ ทำทานเองชอบแบบไซส์ไหน shape แบบไหนนะคะ ในส่วนของอะโลเวล่าของคุณคุณก็หั่นแบบนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำเสิร์ฟคุณสามี <laughs> พอดีนะจ๊ะต้มน้ำใบเตยไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวนะจ๊ะจะเอาสดๆลงไปผสมเลยค่ะ เดี๋ยวมาโชว์คุณผู้ชมนะคะ เก็บอุปกรณ์ ทุกอย่างเคลียร์นะคะ นี่ค่ะดูค่ะเรียบร้อยแล้วในส่วนของอะโลเวล่า Clean and Clear ค่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะจะโชว์ในส่วนของอะโลเวล่า juice นะคะ อันนี้นาจาได้น้ำใบเตยมาแล้วนะคะนาจาต้มน้ำใบเตยค่ะ This the water for very nice herb นะคะ ใบเตยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนาจาจะเติมลงไปเนาะในส่วนของอะโลเวล่าค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ อ่าฮะ สวยมากเลย วันละแค่นี้ก็จะทำให้คุณสุขภาพดีแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ มาดื่มอะโลเวล่ากันนะคะ สวยงามค่ะ เชียร์ <laughs> ชนแก้วค่ะ อืม อืม อร่อยทานง่ายมากนะคะ ดื่มง่ายมาก หอมใบเตยค่ะ โอเคนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ติดตามที่เคารพรักทุกท่านนะคะ วันนี้ในส่วนของการทำอะโลเวล่าของเรานะคะ ก็ ขอยุติและก็สิ้นสุดในส่วนของการทำคลิปไว้ก่อนนะคะ ไว้พบกัน วันต่อไปนะคะ ในช่วงที่นะจ๊ะว่างๆนะจ๊ะยังไม่เข้างานน้องก็จะมาแชร์สิ่งดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าทำให้สุขภาพเราดีไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพผิวพรรณนะคะ เมื่อผิวพรรณดีสุขภาพกายดี สุขภาพจิตก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นมาได้ตามๆกันไปนะคะ โอเคค่ะ see you next live นะคะ บ๊ายบายค่ะ